ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นาคก็ได้เอาวัตถุมงคลนะคะ วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คือมาเปิดให้เช่าบูชานะคะ มาเปิดให้เช่าบูชานะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ฮกนะคะ หลวงปู่ฮก วัดราษฎร์เรืองสุข บ้านบึง ชลบุรีนะคะ ปีนะคะก็คือ 2558 เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคให้ดู 2558 นะคะ เป็นพระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยนะคะ พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยนะคะ พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอย นี่ค่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ นาคขออนุญาตหยิบเหรียญหลวงปู่ เนี่ยค่ะ นี้จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าของเหรียญนะคะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ อันนี้ก็คือพระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยนะคะ พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยของหลวงปู่ฮกนะคะ หลวงปู่ฮก วัดราษฎร์เรืองสุขนะคะ ก็คืออยู่ที่ชลบุรีนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือปี 2558 นะคะ 2558 นะคะ คือรุ่นนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีชื่อที่วัดนะคะ แล้วก็หลวงปู่ฮก แล้วรุ่นนี้นะคะก็คือเป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างอุโบสถ ด้านหลังนี้น่าจะเป็นเรือสำเภานะคะ เนี่ย เรือสำเภาแล้วก็มียันต์ แล้วก็เป็นชื่อของหลวงปู่ฮกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ชลบุรี บ้านบึง วัดราษฎร์เรืองสุขนะคะ รุ่นสร้างอุโบสถนะคะ รุ่นสร้างอุโบสถหลวงปู่ฮกนะคะ คืออันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ อันนี้คือด้านหลังของเหรียญนะคะ อันนี้เหรียญจันทร์ลอยนะเนี่ย พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยนะคะ พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอย คืออันนี้คือจะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้น่าจะเป็นเรือสำเภาใช่เรือสำเภาค่ะเนี่ย รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เขาบอกว่าค้าขายดีนะคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้าของเหรียญ อันนี้ก็คือเป็นรูปของหลวงปู่ฮกนะคะ รุ่นนี้ปี 2558นะคะ รุ่นนี้ปี 2558เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ เดี๋ยวราคา น่าจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของนาคนะคะ นาคก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะ นาคก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็คือโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ได้เอาพระเครื่องของหลวงปู่ฮกนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ คือมาลงให้ได้ดูกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว รุ่นนี้ตั้งแต่ปี 2558 นะคะ เป็นรุ่นสร้างอุโบสถ พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยนะคะ พระผงรูปเหมือนจันทร์ลอย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากล่องนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือพระผงรูปเหมือนจันทร์ลอยนะคะ เป็นของหลวงปู่ฮกนะคะ ก็คือวัดราษฎร์เรืองสุข อยู่ที่ชลบุรีนะคะ นี่ค่ะ ก็ท่านใดสนใจก็คือโทรมาได้นะคะ เดี๋ยวน่าจะแจ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ราคานะคะนี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้เนาะนาคก็สวัสดีนะคะ